เฮ็ดหยังน้อยายน้อ คือกองก้นกูดจูดแท้ล่ะ ฮะ อธิบายท่านผู้ชมเพิ่นแหน่เฮ็ดอิหยัง
ตัดเขา
โอ้จัดเถาว่าติ เฮ็ดจั่งใดล่ะยาย
อืมซักไว้ลมจั่งบ่พัด
โอ้เอาตอกเสียบไว้จั่งซี้บ่
อืม
อืม ตอกคือสิแช่น้ำบ่ทันได้พอดีเนาะนี่เนาะ มันหัก
อืม
เด็ดออกพร้อมบ่อันน้อยๆนี่
เด็ดออก
โอ
มันจั่งบ่รกโพด
้ มันจั่งบ่รกว่าติ อันนี้ก็ตัดออกจนเบิดเหลือเถาเดียวเนาะ
แม่น
นี่ป่งอีกแล้ว อืม เสียบลงเสียบลงรถวัดตี
อืม
โอ้เอาฟ้าวเด็ดเถาะอันซุ่มนั่นค่อยว่า
มันช้าบ่
มันซ่าเสียบซะก่อน เสียบเสียบเอาเสียบเอาเสียบเอาแล้วก็แล้ว
โอ้ หาก อู้อำอำเลย
หากกะทางออกมาทางนอกเลย
มันเสียบ่พัดอยู่นี่
ยังซุ่มฮอดไสทางฮอดนั่น มาเบิ่งหม้องกัน เฮ็ดแล้วมื้อวานนี่ ข้าวเดียวทันได้บานนี่
เด้หากพุ่งจุดๆๆออกมา
กำลังพุ่งแล้วจังหวะนี้
ว้าวว่าเว้ย
ฝนตกห้วยมาให้แห้งคักละบัดนี้ อืม บ่จัดก็สิเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน พัดลุมอุ่มริมอิ่มอยู่ สมดอกสมหมากก็บ่รู้เรื่องว่าเขี้ยใดหมากใด มั่วซั่วกันได้เบิด เอาซ้ำนี่ละมื้อนี้